สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับบ่าวนุ๊กโคกไฮ่นาอีกเทื่อนึงสำหรับมื้อนี้ เป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูหนาวอากาศตอนนี้14องศาพี่น้อง นะมื้อนี้เป็นวันที่6ธันวาคม2564มากรีดยาง ในช่วงสายๆจักหน่อยคือประมาณ โมง15นาทีพี่น้อง นะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาติดตามกันว่ากรีดยางช่วง1โมง15นาที แดดออกอ่อนๆนะครับ สิเป็นจังใดนะครับน้ำยางสิไหลดีไหลคอยจังใด นะฮะ ก็ มา ติดตามกันในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะนะ อากาศช่วงนี้ก็หนาวพี่น้องครับหนาว นะ แต่ว่าปกติแล้วผมก็มากรีดในช่วงนี้แหละครับหน้าหนาวช่วงประมาณ6โมง ต่ำสุดก็6โมงครึ่งนะครับประมาณ6โมงครึ่งมื้อนี้ อากาศมันหนาวลมพร้อมก็เลยมากรีดช่วงโมง15นาทีนะ แดดกำลังอ่อนๆพี่น้องครับนี่ครับแดดออกกำลังอ่อนๆนะ สัวกรีดแล้วสัวสิได้ กรีดแล้วสัวสิได้ทำการหยอดกับประมาณเที่ยงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันว่าคันกรีดยางในช่วง แดดอ่อนๆจังซี่นะครับ ยางสิออก ดีหรือบ่ดีในหน้าหนาวนี่ เอาจังค่อยติดตามกันเนาะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็กรีดมาได้แล้วประมาณ5-6ต้น ก็ถือว่าน้ำยางก็ไหลดีอยู่พี่น้อง น้ำยางไหลดีอยู่ เดี๋ยวผมกรีดได้แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจังใดนะหลังจากนั้นก็สิ เอา ช่วงที่มาหยอดน้ำกรด นะ ว่าน้ำยางสิได้หลายปานใดก็ค่อยติดตามค่อยเบิ่งค่อยแย่งกันเนาะพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับตอนนี้ก็ ขอกรีดไปจนแล้วก่อนครับมันบ่มีผู้ถ่ายให้เนาะพี่น้อง จะต้องกรีดให้แล้วก่อนก็สิได้ถ่าย ติดตามกันครับผม ครับพี่น้องหลังจากที่ เริ่มกรีดมาตั้งแต่โมงกว่าโมง5นาที ตอนนี้ก็เป็นเวลา2โมงครึ่งพอดีพอดี กรีดหาตะแล้วพี่น้องนะครับ ใช้เวลากรีดก็ ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ ชั่วโมงครึ่งซะไป นะ ป่านนี้ก็สิทาพุ่นละครับหยอดขี้ยางยางผมนี่บ่หลายครับประมาณ200ที่ผมกรีดมื้อนี้เนาะผมสิแบ่งกรีดเป็นครึ่งครับพี่น้องมื้อนี้กรีดครึ่งนี่อีกมื้อนึงกรีดครึ่งนึงเป็นการกรีดมือเว้นมือเนาะพี่น้อง ยางบ่หลาย ก็เลยแล้วเร็วแน่ ก็กรีดรอบนี้รอบเช้านี่ก็ประมาณ 200 กว่าต้นนะครับ 200 กว่าต้น นี่ครับ หลังจากกรีดแล้วก็มาเบิ่งผลงานในช่วงแรกๆ นะครับ ก็ยังหยดอยู่ครับพี่น้อง หยดเรื่อยไปนะ จนกว่าสิฮอดเที่ยงครึ่งครับ จนกว่าสิฮอดเกือบเที่ยงๆ ครับพี่น้อง จึงสิมาหยอด ก็หยดไปเรื่อยๆ ครับ นะ มีดที่กรีดนี่เป็นมีดที่สามพี่น้อง แต่ว่าซุมที่กรีดมื้อที่ผ่านๆ มา ผมก็สิเอาวางไว้ทางใต้นะครับ เพราะว่าผมก็สิได้เบิ่งว่ามื้อนี้ยางออกหลายปานใดเนาะ นะ เพราะว่ามันเป็นโป๊ะน้อย คันเฮาบ่เอาวางลงพื้นนะครับ สองมีดที่ผ่านมามันก็สิล้นนะครับ มันก็สิล้น นี่ครับ อันนี้ถือว่าเป็นมีดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นมีดเดียว หลังจากที่กรีดแล้วก็ย่างมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะ ชั่วโมงกว่าๆ ผ่านไป น้ำยางสิหลายปานใด มีดเดียว กรีดยางในช่วงหน้าหนาวเนาะพี่น้อง นี่ครับ มีสองมีดผมได้วางแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง นะ มันก็เป็นบางต้นแล้วครับที่มันไหลดีนะ คือจั่งต้นนี้ก็ไหลดี คิดว่าบ่โดนก็น่าสิล้นนะครับ น่าสิล้นก็ต้องมาเปลี่ยนโป๊ะแล้วพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวน้ำยางก็สิไหลดีแน่ นี่ครับ ในโป๊ะนี่ถือว่าเป็นมีดเดียวนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นมีดเดียว คือต้นนี่ก็ไหลบ่ค่อยดี แต่ว่าก็ไหลไปเรื่อยๆ ครับ หน้าหนาวก็ทรงสิไหลโดนอยู่ กรีดยางในช่วงโมงกว่าๆ เป็นจั่งใด มีดเดียวเนาะพี่น้องอันนี้นะครับ มีดเดียว เพราะว่าตัวเก่าได้วางพื้นแล้วออกจากโป๊ะแล้วพี่น้อง นี่ครับ กรีดยางผมบ่เคยกรีดตอนช่วงกลางคืนเลยพี่น้องนะครับ เพราะว่าผมอดหลับอดนอนบ่ค่อยได้ครับ ผมก็เลยกรีดยามกลางเว็น ยามตอนเช้าเลย ประมาณ คันบ่แม่น คันปกติก็ประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับ ผมสิเริ่มมากรีด นี่ครับ อันนี้ที่เต็มโป๊ะนี่คือสองมีดครับพี่น้อง สองมีดเต็มโป๊ะแล้วผมก็เปลี่ยนโป๊ะ มื้อนี้เป็นโป๊ะนี่ครับ ถือว่าเป็นมีดแรกในโป๊ะเนาะ ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้มีดเก่าๆ ที่วาง ที่เอาออกจากโป๊ะ เนี่ย การวางพื้นแบบนี้ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เอาการที่เอาขี้ยางเก่านะครับ ที่เฮากรีดมื้อผ่านมา มาวางพื้นจั่งซี้ก็ข้อดีก็คือหนึ่ง ยางมันแข็งดีครับ เพราะว่าน้ำมันก็สิซึมออกเนาะพี่น้อง ยางมันก็แข็งดี บัดนี้ก็เวลาเฮาเอาใส่ใหม่ กับตัวใหม่ที่เฮากรีดนี่ ใส่โป๊ใหม่ มันก็สิเก็บง่ายพี่น้อง บ่ต้องงัด บ่ต้องใส่แฮงงัดหลาย ดึงออกธรรมดามันก็ออกร่อนง่ายนะ นี่ครับ มีดแรก แต่ว่าบางคนบางท่านก็ว่า โอ้ น้ำหนักมันเบานะครับ เฒ่าแก่ก็บ่ค่อยมักปานใดครับ คันมันแหลวเนาะ แต่ว่าพอออกจากโป๊ะวางจั่งซี้ครับ มือนี่วางข้างนอกจั่งซี้ก็ เฒ่าแก่ผู้รับซื้อเขาเจ้าก็ถืกใจครับ ยางมันแข็งดีนะครับ น้ำผสมมันหน่อย มีแต่ยางล้วนๆ ส่วนมาก นี่ครับ มีดเดียวครับ สำหรับโป๊นี่ มีดเดียว หลังจากที่กรีดแล้วแล้ว มาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ครับ สิไหลจั่งซี้จนพุ้นละครับ แปะเที่ยงพุ้นละพี่น้อง ไปสิมาหยอดได้ แต่บางโป๊ผมก็สิมาเปลี่ยนครับ มันเต็มผมก็สิมาเปลี่ยน เดี๋ยวช่วงที่ผมมาเปลี่ยนโป๊สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ คอยติดตามกันครับผม กรีดยางหน้าหนาว ช่วงต้นๆ เดือนธันวา ต้นๆ เดือนธันวานะครับ มีดแรกครับ ในโป๊ะเป็นมีดแรก เป็นจั่งใด บางต้นผมก็บ่กรีดครับพี่น้อง คือต้นนี้ หลายต้นครับที่ผมบ่กรีด เพราะว่ากรีดแล้วน้ำยางมันเป็นคล้ายๆ ตายหนึ่งนะพี่น้องนะครับ ผมก็เลยให้มันพักไว้ หลายต้นอยู่ครับ ต้นใหญ่ๆ ก็เป็นคือกัน ตายหนึ่ง ก็สาเหตุก็บ่ฮู้จักคือกันครับ ว่ามันเป็นจั่งใด เป็นคือสวนล่ะครับพี่น้อง นี่ฮะ นี่ครับ คันไหลจั่งซี้นี่คิดว่าต้องได้มาเปลี่ยนโป๊ะอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง ต้องได้เปลี่ยนโป๊ะแน่นอน นี่ครับ ก็คอยติดตามช่วงเปลี่ยนโป๊ะเนาะ ว่ามันสิเต็ม กรีดไป 200 กว่าต้น มันสิเต็มโป๊ะจักต้น สำหรับเช้านี้กรีดช่วง 1 โมง 5 นาทีนะครับ ช่วงที่กรีด คือจั่งต้นนี่ก็เคิ่งแล้วพี่น้องนะครับ กรีดพึ่งแล้วผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็ได้เคิ่งโป๊ะแล้ว คันไหลจนฮอดเที่ยงเนี่ย โอ้ คิดว่าล้นโป๊ะแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ครับ มีดเดียว มีดเดียว อันนี้ 2 มีดได้พี่น้องครับ นี่ครับ 3 มีดครับ 2 มีด 2 มีด แต่ว่ามันหล่นโปะ ก็เลยเดี๋ยวเอาออกนะ นี่ครับ ยางก็ถือว่าต้นใหญ่อยู่พี่น้องครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ดีสูงครับ ยางผม เนี่ย น้ำดีครับปีนี้ คือจั่งต้นซุมนี่มันตายค่อนข้างสิตายหนึ่งพี่น้อง ผมก็บ่กรีดครับผม นี่ครับ กะเกือบครึ่งแล้วครับ มีดเดียว มีดเก่านะ สำหรับยางเก่าที่กรีดมื้อที่ผ่านมาได้เอาออกไปจากนอกโปแล้ว วางทางนอกแล้ว ครับ บ่วางก็บ่ได้ครับ หล่นแน่นอน นี่ครับ วางให้ยางแข็งขึ้นนะครับ ให้เก็บง่ายขึ้น ครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่างบางต้นเนาะที่ผมกรีดแล้ว แล้วก็เอากลับมาถ่ายให้เบิ่ง หลังจากกรีดแล้วใหม่ๆนะครับ ยาง ปริมาณยางสิเป็นจั่งใดในช่วงนี้นะครับ คือจั่งต้นนี้ก็ โอ้ 2 มีดครับพี่น้อง ได้เอาออกหลายโปแล้ว นี่ครับมีดเดียว อีกชั่วโมงหนึ่งสิมาเปลี่ยนโป ค่อยมาเบิ่งกันพี่น้องครับ มันสิเต็มโปจักโป เอาช่วงนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่ผ่านไปได้ประมาณ 1 ชั่วโมง ก็มาเบิ่งผลงานการกรีดยาง ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เต็มแล้วครับ โปนี่จะต้องเปลี่ยนครับพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนโปจักหน่อยครับ ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนโปเรียบร้อยพี่น้อง ก็ยังหยดอยู่ครับผม แต่ว่าก็สิบ่ฮู้ว่ามันสิโดนปานใดเนาะ อันนี้มีดเดียวนะครับผม เป็นบางต้นพี่น้อง คือต้นนี้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งครับ ต้นนี้ มาเบิ่งต้นนี้ก็เต็มคือกันพี่น้อง เต็มโปแล้ว เดี๋ยวเอาเก่ามันออกหน่อยหนึ่ง นี่โปนี่ 2 มีดครับพี่น้อง 2 มีด อันนี้มีดหนึ่งครับ เต็ม ต้องหาโปมาเปลี่ยนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขอเปลี่ยนโปจักหน่อยครับ นี่เปลี่ยนโปแล้วครับผม ก็เอาตัวเก่ามันเนี่ยออกครับ ตัวเก่ามันออก เปลี่ยนโปใหม่ นี่ครับกรีดยางช่วง 1 โมงกว่าๆ โมง 5 นาทีเมื่อเช้ามากรีด ประมาณ 1 ชั่วโมงผ่านไปครับเต็มแล้วครับยังหยดอยู่ ตัวนี้เป็นโปเก่าเมื่อวานนี้ครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนโปก่อนบัดนี้ เปลี่ยนเรียบร้อย นี่ครับตัวเก่าก็เอาออกจากโปนี่ครับ เอาออกจากโปนี่ครับเอาว่างไว้เลย ให้มันแข็งครับ ให้เนื้อมันแข็งเนื้อมันสิบ่นิ่มครับกันเฮาว่าง ตากอากาศแบบนี้ นี่ครับเต็มโปเมื่อกี้นะครับ ตัวกรีดเมื่อเช้านี่ครับนี่ อีกประมาณจะแปรเที่ยงก็สิมาเบิ่งอีกพี่น้อง นี่ครับมีดเดียวใกล้สิเต็มแล้วครับตัวนี้ ใกล้สิเต็มแล้ว ผมสิยังบ่เปลี่ยนครับตัวนี้ มันสิเปลี่ยนรถยานมันเต็มเปลี่ยนไปก็แล้วกันพี่น้อง เอาวางไว้ทางนอกซะก่อนครับ เอาตัวเก่ามันออกจากโป๊ครับพี่น้อง วาง ครับกรีดยางหน้าหนาวดีอย่างหนึ่งพี่น้องขี้มันสิบ่ค่อยเหม็นครับ เพราะว่ามันเต็มโปเร็วเนาะ มันบ่ได้แช่โป เวลาเราเอาออก จากโปมันก็สิบ่ค่อยเหม็น บ่คือหน้าฝน เนี่ยอันนี้ก็ใกล้เต็มแล้วพี่น้อง ครับ ตัวนี้บ่มีโปเปลี่ยน ตั้งให้เที่ยงจังหน่อย นี่ครับกรีดช่วง1 โมงเช้าหน้าหนาว1 โมง 5 นาทีเมื่อเช้านี่มากรีด นี่ก็เต็มอีกแล้วพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปครับมาเบิง เต็มต้องได้เปลี่ยนโปอีกแล้วครับผม แกะตัวเก่าออก คือตะกี้แต่แรกๆผมบ่ได้ซื้อโปใหญ่คักครับ ผมเอาโปรุ่นกลางๆมันก็เลย ช่วงใดที่ มันไหลดีมันก็เต็มเร็วพี่น้อง มันก็ต้องได้เปลี่ยน แต่ว่าการเอาออกแบบนี้นะครับก็ดีอย่างหนึ่งคือ เนื้อยางมันแน่นดีมันแข็งดี มันแข็งดีครับพี่น้อง นะแข็ง นี่ครับ แข็งปึกเลยครับ นี่ครับ มันยุบเลย แข็งดีแล้วก็การเก็บก็ง่ายครับดึงปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดออกจากถ้วยเลย นะไม่ต้องใส่แห้ง เพราะว่ามันบ่ติดครับเฮาดึงออกมาแล้วมันสิบ่ติด เฮาก็เวลาเฮาหยอดแล้วเฮาก็ใส่ลงไปอีกแค่นึงเนาะพี่น้อง ครับก็สิเป็นจังซี่แหละครับพี่น้องต้องไหนมาเปลี่ยนประมาณชั่วโมงนึง นี่ก็เต็มอีกแล้วครับผมนี่ เปลี่ยนโปอีกแล้ว นะเต็มล้นแล้วครับพี่น้อง บ่มีโปเปลี่ยนบัดนี้ เพราะว่าตัวเก่ามันก็เอาออกแล้ว หาโปมาเปลี่ยน เดี๋ยวสิเอาตัวต้นน้อยอันนี้ยัง บ่ได้เครื่องต้นน้อยส่วนมากมันก็สิใหญ่ครับต้นน้อยนี่มัน ใหญ่ซ่ากว่าหมู่บางต้นที่ต้นน้อยๆมันก็สิบ่ยางกับน้ำยางก็สิยังบ่ไหล ผมก็สิเอามาเปลี่ยนตัวนี้ หล่นแล้วก็เอาออกไว้สักก่อนพี่น้อง ต้องเทผสมกันนี่ เอาจะเครื่องนึง บ่มีโปเปลี่ยนครับ เอาตัวนี้มาใส่ตัวน้อยแทนบัดนี้ ตัวน้อยก็ใกล้สิเศร้าหยดแล้วล่ะครับ หยดห่างๆ ยังหยดห่างๆอยู่คิดว่าบ่น่าสิเต็มครับซ้ำนี่ หยดห่างๆ เบิ่งต้นอื่นบัดนี้ อันนี้ได้เครื่องแล้วครับ ได้เครื่องแล้วบ่น่าสิเต็ม ต้นนี้ก็ เต็มอีกแล้วพี่น้อง หาโพใส่น้องมาใส่บัดนี้ ครับผม เอาจังไดกะ ให้พี่น้องในเบิ้ง นะครับยางกรีดช่วงโมงครึ่ง ในช่วง หน้าหนาวนะครับต้นเดือนธันวา ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้แหละพี่น้องครับนี่ครับใกล้เต็มแล้วครับชั่วโมงนึงผ่านไป ก็ต้องหาโปมาเปลี่ยนครับพี่น้อง นี่ครับ คือต้นนี้ก็ เกินเครื่องขึ้นมาแล้ว ครับก็สิเป็นแบบนี้เกือบทุกต้นแล้วครับที่เป็น ที่ต้นไหนที่มัน ต้นใหญ่แน่บ่แค่แกนนี่ครับเต็มครับ เต็ม ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปเต็มโปครับ โปใหญ่หรือน้อยผมก็บ่ฮู้จักกับเบิ่งเอาครับนี่แหละ คือผมถือนี่แหละครับมือผม ขนาดนี้ครับโป นะครับ นี่ก็สิได้หาโปมาเปลี่ยน เอา จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เดี๋ยวพ้อกันอีกคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ นี่ก็ล้นแล้วครับพี่น้อง ล้นเลยตัวนี้บ่แม่นเต็ม หาโปมาเปลี่ยน ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ